สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ มาดามแป้ง สวยออร่ามาก เปิดลุคมาดามแป้งไปร่วมงานวันเกิด อั้มพัชราภา สวยออร่าโดดเด่นมาก อั้มพัชราภาชัยเชื้อจัดงานปาร์ตี้ฉลองวันเกิด อายุ 44 ปี สะดุดตามาดามแป้งไปร่วมงาน สวยออร่าโดดเด่นมาก เป็นซุปตาตัวแม่เบอร์หนึ่งของเมืองไทยสำหรับอั้มพัชราภาชัยเชื้อ ถึงแม้ช่วงนี้จะไม่ค่อยมีผลงานให้แฟนเห็นกันสักเท่าไหร่ แต่กระแสความแรงและความนิยมของสาวอั้มก็ยังไม่ขาดหายไป แถมยังได้รับการตอบรับอย่างดีอีกด้วย และต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าอั้มพัชราภาซุปตาเบอร์ต้นของประเทศ แต่ก็ยังเป็นกันเองกับแฟนคลับเข้าถึงได้ง่าย อีกทั้งยังมีจิตใจที่ชอบช่วยเหลือ จนทำเอาหลายๆคนยกให้เป็นนัมเบอร์วันในดวงใจ แต่งานนี้ต้องบอกเลยว่า น้อยคนจะรู้ว่าซุปตาเบอร์ต้นอย่างอั้มพัชราภา ก็มีไอดอลในดวงใจเหมือนกัน โดยเป็นนักร้องและนักแสดงสาวชาวไทยอีกด้วย ล่าสุด 5 ธันวาคม 65 เป็นวันคล้ายวันเกิดของอั้มพัชราภา อายุ 44 ปี โดยงานนี้ทางด้านเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิง ไปร่วมปาร์ตี้วันเกิด อั้มพัชราภากันอย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเมปทิตา เอสุภชัย นาตารีจิรวนนท์ แหวนแหวน ปวริศา ดีเจมะตูม และคนอื่นอีกเพียบ รวมถึงมาดามแป้งนวลพันธ์ร่วมงานวันเกิดอั้มพัชราภาด้วย แถมทั้งคู่ยังได้ประชันความสวยกันกับรูปคู่ มาดามแป้ง อั้มพัชราภา ที่ต้องบอกเลยว่า ความสวยสูสีกันกินกันไม่ลงเลยทีเดียว แต่จะสวยขนาดไหนไปดูจากภาพกันได้เลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ